สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขออนุญาตมาจัดโปรเชื้อเห็ดนะครับ น้ำบ่อนี่เมื่อ2 วันที่แล้วเมื่อคืนทั้งคืนนะครับปล่อยๆได้น้ำขึ้นมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะ พูดถึงรายละเอียดโปรโมชั่นของเรานะครับ
อันนั้นเห็ด <laughs>
โปรโมชั่นของเรา จะเริ่มวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับจนถึงสิ้นเดือน มิถุนายน เสสว่าเดือน กว่าๆนะครับ เรามีโปรโมชั่นมานำเสนอนะครับรับต้อนรับที่จะเข้าหน้าฝนนะครับ
อันนี้แกลลอน2 ลิตรนะคะ
ครับอันนี้2 ลิตรนะครับเพื่อนๆเรามี2แบบมีแกลลอน2 ลิตรกับ1 ลิตร
อันนี้1 ลิตรค่ะ
2 ลิตรราคาปกติของเราคือ600 บาทรวมส่งนะครับทั่วประเทศ1 ลิตร350 บาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับ อาจจะมีการคุยกันเล็กน้อยถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับ ที่ คอสค่าส่งจะเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเกาะเช่นพื้นที่ห่างไกลนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรจะนำเสนอคะ
ค่ะ สำหรับ เราจะจัดแค่ขนาด2 ลิตรนะคะ ส่วน1 ลิตรเราก็ยังเป็นปกติอยู่นะคะ แกลลอน2 ลิตรนะคะ เราจะจัดโปรก็คือท่านที่ซื้อ2 ลิตร1แกลลอนนะคะ เราจะแถมเชื้อก้อน3ก้อนนะคะ
อันนี้ทำเองใช่ไหมครับเชื้อก้อน
อันนี้หนูทำเองค่ะ
คุณภาพเป็นไงครับ
ครับถังเนี่ยค่ะ <laughs> ครับก้อน แกลลอน2 ลิตร1แกลลอนนะคะ แถม3ก้อนนะคะ
โอ้ไม่เอาครับขอ เกทับหนะครับ3ก้อนไม่แถมครับ ต้องแถม5ก้อนครับ ให้5ก้อนไปเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอาอย่างเงี้ยครับ จัดโปรทั้งที
<laughs> เอางั้นเลยเหรอคะ
ให้มันจุกๆกันไปครับ
ค่ะโอเค
เชื้อ น้ำของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะมองว่าราคาสูงนะครับแต่เราขอ บอก อะไรของเราเล็กน้อยนะครับว่าเชื้อเรามีคุณภาพนะครับเป็นความเข้มข้นสูง
ค่ะ
1 ลิตรนี่ไปผสมได้อีก10 ลิตรนะครับผสมน้ำ แล้วแพ็กเกจของเราก็ มีมูลค่านะครับมีราคา
นี่ค่ะ
เรามีฉลากเรามีคู่มือเรามีค่ากล่องแล้วก็รวมค่าส่งให้เพื่อนๆนะครับ เฉพาะค่า กล่องค่าฉลากขนส่งนี่ก็เกือบเกือบ100 บาทแล้วนะครับ ให้ทราบไว้ก่อนแล้วเราก็ หมักเชื้อ ใหม่เสมอสดเสมอนะครับ
ของเราไม่มีเชื้อเก่านะคะ เพื่อนอาจจะว่าแพงนะคะ แต่ของเราคือ ใน1ถังนะคะ ที่เราหมักเราใช้เห็ด แก่ปริมาณที่มากกว่า 15 กิโลนะคะ ต่อ1ถังนะคะ เพราะว่าเราเก็บทีก็ใช้รถเข็นนะคะ เก็บ แล้วเราจะทิ้งให้ คือทิ้งให้เขาแก่เนี่ยเต็มสวนเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บมาใส่ถังค่ะ ใช้ปริมาณเห็ดแก่ที่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้น1ลิตรเนี่ยค่ะ ขวดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆเอาไปผสมน้ำได้10ลิตรนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ลงเชื้อนะคะ ผสมไว้10ลิตร คนให้เข้ากันกับน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป10ลิตร แล้วเพื่อนๆทิ้งไว้อีก7วันนะคะ ไปเปิดดูถังของเพื่อนๆเนี่ย ปริมาณเชื้อเห็ดจะเดินเพิ่มขึ้นเต็มถังเลยค่ะ สามารถเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ อันนี้หนูรับประกันเลยค่ะ เพราะว่าหนูทำมาแล้ว หนูลองมาแล้วนะคะ เอาไปต่อยอดได้ค่ะ
ส่วนเพื่อนๆ FC ที่ซื้อเราไปนะครับแล้วยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ เปิดฝาเปิดจุกระบายอากาศออกไว้นะครับมัน มีก๊าซมีแก๊สอยู่ในนั้นนะครับจะทำให้ขวดบวมนะครับ เชื้อเราเนี่ยเก็บได้2 เดือนนะครับถ้าอยู่ในขวดแบบนี้นะครับภาชนะแบบนี้แต่ขอให้ระบายแก๊สและ
แค่เปิดฝาไว้นะคะ
กดอากาศ
ส่วนถ้าเปิดฝาแล้วกลัวคนไปเดินหรือกลัว หมาแมวไปชนแล้วล้มคว่ำอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆเทใส่ถังแบบนี้เลยนะคะ จะถังทึบแสงหรือถังโปร่งแสงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นถังใสๆขาวๆที่แบบมองทะลุอะนะคะ หนูแนะนำให้เอาถุงดำคลุมนะคะถุงดำถุงขยะเราเนี่ยค่ะ เอาเทใส่ถังแล้วก็เอาถุงคลุมไว้ อย่าปิดมิดชิดนะคะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม ก็คือ เก็บได้นานเลยค่ะ หนูบอกเลยว่าเก็บได้นานเลยค่ะ เชื้อเราเขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าถามว่าทำไมเขาแข็งแรง เรามีสูตรเฉพาะของเราค่ะ ให้เพื่อนๆไปมันมีสารอาหารที่เราเติมไปให้อยู่ในนั้น
แล้วเราก็กรอก ใส่ขวด
กรอกสดนะคะ
ก่อนส่งให้เพื่อนๆนะครับไม่ใช่เรากรอกเก็บเอาไว้นะครับ ทุกออเดอร์คือการกรอกใหม่เสมอนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาเรื่องโปรโมชั่นกันนะครับ
5ก้อนเลยเหรอจ๊ะ
5 ก้อนนะครับใครสั่ง2ลิตร1แกลลอนนี่รับเชื้อก้อนไป5ก้อนนะครับ
หนู
ผมจะจัดโปรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ขนาด2ลิตร ถ้าเพื่อนๆสั่ง2ลิตร3แกลลอนขึ้นไป ผมจะแถม 1 ลิตร 1 แกลลอนให้เลยนะครับ อีก 1 อันแล้วเชื้อก้อนเอาไปอีก10
โอ้
ก้อนเลยนะครับ เอาแบบจุกๆนะครับ เดือนกว่านี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี่นะครับ ส่วนแกลลอนลิตรนี่ก็คงต้องยืนราคาเดิมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ลดลงกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับ คอสมันมีนะครับ ก็จะอยู่ที่ 350 บาทต่อแกลลอนเท่าเดิมนะครับ ก็เอาเป็นโปรอย่างนั้นละกัน ถ้าเพื่อนๆสั่ง 1 แกลลอน 2 ลิตร
สรุปก็คือ
เชื้อก้อน 5 ก้อนแถมเข้าไปครับ
2 ลิตรเชื้อก้อน5ก้อนเหรอจ๊ะ
ครับ
ถ้า2 ลิตร2แกลลอนก็เป็น10ก้อนใช่ไหมจ๊ะ
10 ก้อนครับ แต่ยังไม่ได้โปรแถมนะครับ 1 ลิตร เพราะว่าเพื่อนๆต้องสั่งให้ได้ 6 ลิตรนะครับ คือ
ถ้า 3 แกลลอนนี้
2 ลิตร 3 แกลลอน
3แกลลอนนี้ก็คือได้ 1ได้แบบนี้
ได้แบบนี้เลยครับที่วางไว้เลยนะครับ เชื้อก้อนอีก 10 ก้อน
ได้เชื้อก้อนแบบนี้ ไปอีก10ก้อนนะคะ หนูขอแค่10ก้อนนะคะสำหรับโปร3แกลลอนนะจ๊ะ เพราะว่าแถม 350 บาทนะคะ
แล้วก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ บางท่าน ที่ถาม แอดไลน์หรือโทรมานะครับ เราไม่ ได้ทำเก็บปลายทางนะครับ เราไม่สะดวกนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่เคยพลาด เราไม่เคยเหลวไหลนะครับ เราส่งได้เร็วเสมอ
ส่งทุกออเดอร์ค่ะไม่ดองออเดอร์ลูกค้านะคะ
ถึงมือเพื่อนๆ
ไม่ดองของเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆบางคนสั่งโอนเช้า หนูส่งให้ภายในวันนี้วันนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ เพื่อนๆคนไหนที่แบบสั่งของแล้วพวกหนูส่งให้เลยอย่างเงี้ย ช่วยมายืนยันให้หนูด้วยนะคะ <laughs> ค่ะก่อน แล้วก็ หนูจะพูดเรื่องอะไรอ่ะอ๋อ หากว่าไลน์มานะคะ หรือโทรมา หนูอาจจะไม่ได้ตอบในทันที หรือไม่ได้รับสายในทันทีนะคะหนูต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหนูทำงานส่วนใหญ่ชีวิตหนูจะอยู่ในสวนค่ะ ก็เอาโทรศัพท์ลงมาข้างล่างเน็ตมันไม่ถึงนะคะ สัญญาณมันไม่แรงค่ะ หนูก็จะเอาทิ้งไว้ข้างบนเป็นส่วนใหญ่ ถ้าพักเที่ยงอะไรขึ้นไปหนูเห็นปุ๊บหนูก็จะตอบทันทีนะคะ อันนี้ก็ เพื่อนๆบางคนก็อย่าเพิ่งด่าหนูนะ <laughs> หนูต้องขอโทษอีกครั้งค่ะ
ครับเพื่อนๆวันนี้ ขอเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องโปรโมชั่น แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามพวกเรา สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ